ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ เราคุยกันเรื่องการปลูกถั่วเขียว มาหลายตอนแล้ว ตั้งแต่ฤดูปลูกการใช้ประโยชน์เรื่องของพันธุ์การเก็บเกี่ยวแล้วก็เรื่องของโรคสำคัญของถั่วเขียว นะครับ แต่ว่า คราวนี้ อีกชนิดหนึ่งที่จะสร้างปัญหา ให้กับการปลูกถั่วเขียวของเรา นะครับแล้วทำให้การปลูกถั่วเขียวของเรานั้นไม่ประสบความสำเร็จก็คือแมลงครับ แมลงศัตรูของถั่วเขียว ถ้า ตอนที่เราเริ่มปลูกถั่วใหม่ๆนะครับ อันนี้เราจะเห็นเลยครับว่า บางครั้ง เราจะเห็นต้นถั่วเขียวนั้น ยืนต้นแห้งตายครับ นะทิดบ้วนบางมาเมื่อสมัยหนุ่มๆไปเยี่ยมไปดูแปลงปลูกถั่วเขียว ก็ปรากฏว่า ยืนต้นแห้งตาย ธรรมดาการที่ยืนต้นแห้งตายเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าดินมีความชื้นสูง มีเชื้อในดิน ถั่วอาจจะเกิดโรคที่เรียกว่า โรค damping off หรือว่าเน่าคอดิน แต่ถ้าเป็นแมลง แมลงชนิดนี้คือหนอนแมลงวันเจาะต้นถั่ว หนอนแมลงวันเจาะต้นถั่วเนี่ยนะครับ เวลามันเจาะเข้าไปทำลายที่โคนต้นถั่วแล้วเนี่ย ต้นถั่ว จะยืนต้นตายเลยครับ และอันนี้การระบาด มันจะเกิดขึ้นในช่วง 1-2 อาทิตย์แรก นะครับ 1-2 อาทิตย์แรกถ้าเราปล่อยไว้ นะครับมันก็จะสร้างปัญหา นะ เราจะเห็นเลยครับว่าไอ้ตรงโคนต้นเนี่ย มันจะมีร่องรอยของการวางไข่ นะครับอันนี้ก็จะมีสารป้องกันกำจัดนะเอาท่านก็ไปหา นะฮะเอาอย่างเช่น คิวเทอร์ ซึ่งมีสารป้องกันกำจัดทั้งเพลี้ยทั้งหนอนเอามาป้องกันไว้ อีกตัวหนึ่งคือหนอนม้วนใบครับ นี่พอถั่วเริ่มเจริญเติบโตรอดมาได้แล้วจาก2อาทิตย์แรก เราจะเห็นว่า มันจะมีหนอนเนี่ย จะเข้าไปทำลายใบถั่ว นะฮะ โดยที่ม้วน มันจะเอาใบเนี่ยมาม้วนหุ้มตัวหนอน หลบอยู่ข้างใน คราวนี้พอหนอน ตัวนี้นอกจากมันจะทำลายที่ใบ บางครั้งช่วงที่มันเกิดดอก มันก็จะกัดกินดอกถั่วเขียวด้วย เสร็จแล้ว มันก็จะสร้างใยห่อหุ้มตัวไว้ นะครับแล้วก็จะกัดกินอยู่ภายในเพราะฉะนั้น เมื่อฝัก เมื่อดอกมันเสีย มันก็เสียหายไปถึงฝักแล้วก็เมล็ดด้วย อันนี้ก็จะระบาดมากในช่วงที่ถั่วเขียวกำลังอยู่ระยะของการเจริญเติบโตทางใบนะ เพลี้ย ที่จะเจอกันเยอะคือเพลี้ยอ่อนครับ นะครับ เรื่องของการ ใช้สารเดี๋ยวผมแนะนำตอนท้ายนะ เพลี้ยอ่อนนั้นมันจะดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอด ส่วนมากเราก็จะเห็นต้นถั่วเขียวนั้นแคละแกลนหงิกงอ นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเพลี้ยอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอหนอนเจอเพลี้ยอ่อน อันนี้ ถ้าใช้ไปด้วยกันเลยก็ มีสารที่ชื่อว่าคิวเทอร์ ซึ่งมีส่วนผสมของสารป้องกันกำจัดหนอน และก็เพลี้ยอยู่ด้วยกัน แมลงอีกตัวหนึ่งคือเพลี้ยไฟ นะครับ เพลี้ยไฟนั้นมักจะมาสร้างความเดือดร้อนระยะไหน ระยะออกดอกครับ ระยะออกดอก ถ้าเพลี้ยไฟมาดูดที่ดอก ดอกจะร่วง พอดอกร่วง มันก็จะไม่ติดฝักไม่มีดอกมันก็ต้อง ไม่มีฝักอันนี้มันก็เป็นเหตุและผล กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงที่ถั่วเขียว เริ่มเกิดดอกเนี่ย ท่านควรจะไปหาสารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ อย่างเช่นไดคาโซน 20 เอามาฉีดพ่นป้องกันไว้ ก็ดอกก็จะไม่ถูกเสียหายโอกาสที่จะติดฝักก็มีอยู่เยอะ แต่ว่าแหมแมลงเนี่ยมันก็ตามติดรบกวนไปได้เสมอ พอติดฝักแล้ว มันยังมีหนอนมาเจาะฝักอีกครับ เขาเรียกว่าหนอนเจาะฝักถั่ว มาลูค่า นะครับ หนอนเจาะฝักถั่วมาลูค่านั้น มันจะกัดกินดอก แล้วถ้าเผื่อดอกไหนรอดไปติดฝัก มันก็จะกัดกินตั้งแต่ตอนระยะฝักอ่อน ไปจนถึงฝักแก่ นะสร้างความเสียหายมาก นะเนื่องจากว่า มันจะเจาะเข้าไป ทำลายฝัก เพราะฉะนั้น เห็นไหมครับว่า ปลูกแล้วติดฝักแล้ว เรายังต้องป้องกันอีก อีกตัวหนึ่งก็คือ มวนเขียว แล้วก็มวนถั่วเหลือง อันนี้จะเข้าทำลายระยะติดฝัก โดยเฉพาะฝักอ่อนๆมันจะมาดูดเมื่อกี้พวกนั้นพวกหนอนเจาะฝักถั่วนี้เจาะ แต่พวกมวลเขียวมวลถั่วเหลืองอันนี้มาดูดครับ นะเป็น มวลที่ใช้ปากดูดจากฝัก ก็ทำให้ฝักหงิกงอ เมล็ดลีบเล็กไม่สมบูรณ์ อันนี้สังเกตได้โดยที่กลุ่มไข่ นะครับสังเกตเห็นกลุ่มไข่ได้ โดยที่ตัวอ่อนที่ฟักออกจากไข่จะอยู่กันเป็นกลุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเราสำรวจเห็นเราก็กำจัดเสีย นะครับและถ้าเรามีการฉีดพ่นป้องกันกำจัดเอาไว้ นะมันก็จะถูกทำลายไปพร้อมๆกัน และยังไม่หมดนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ ด้วงถั่วเขียว และด้วงถั่วเหลือง มันเป็นด้วงถั่วเหลืองนั่นแหละแต่มันก็กำจัด มันก็ทำลายถั่วเขียวด้วย แต่อันนี้มันจะเป็นแมลง หลังการเก็บเกี่ยว พอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้ว นะครับ นะเพราะฉะนั้น ตอนที่ กำลังเป็นใบอยู่ เราก็มีคิวเทอร์ ป้องกันเพลี้ยหนอน ถ้ามีเพลี้ยไฟเราใช้ไดคาโซน 20 และถ้าเราควบคุมอยู่ ตอนระยะเกิดฝักอ่อนเราเอาคิวเทอร์มาซ้ำซะอีกที ทีนี้พอเราเก็บเกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นะ ก็จะมี ด้วงถั่วเขียว แล้วก็ด้วงถั่วเหลืองอันนี้มันจะทำลายเมล็ด โดยเจาะ เป็นรู โดยที่มันจะกัดกินเนื้อในภายในเมล็ด จนกระทั่งเกิดความเสียหายชาวบ้านก็จะเรียกว่ามอดมอด นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เกษตรกรก็ใช้ น้ำมันรำข้าวน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันมะกอก5 ซีซีคลุกกับเมล็ดถั่ว1 กิโลกรัม ก่อนที่จะเอาไปเก็บ นะครับก็ใช้พวกน้ำมันคลุก เมล็ดเอาไว้ ซึ่งก็จะเก็บรักษาเมล็ดถั่วไว้ได้ 3-4 เดือน ถ้านานกว่านั้น ต้องเอามาผึ่งแดดแล้วก็คลุกน้ำมันใหม่ นะครับหรือบางคนเขาก็ใช้สารมารมอย่างเช่นอลูมิเนียมฟอสไฟด์ นะครับโดยคลุมกองเมล็ดถั่วเขียวผ้าพลาสติกคลุมไว้ เสร็จแล้วก็ใช้เทปกาวติดโดยรอบแล้วก็ รมควัน ด้วยอลูมิเนียมฟอสไฟด์แต่เดี๋ยวนี้นะครับ เราก็พยายามเสาะหาสิ่งที่มาจากธรรมชาติเอามาใช้ ก็ปรากฏว่าทางกรมวิชาการเกษตร เขาก็มีน้ำมันหอมระเหยจากกานพลู นะครับ ช่วยในการควบคุมด้วงถั่วเขียวซึ่งผมจะ ได้คุยให้ท่านได้ฟังในโอกาสต่อไป เพราะว่าในน้ำมันหอมระเหยของ กานพลูนั้นจะมีสารที่ชื่อว่ายูจีนอล ซึ่งมีฤทธิ์เป็นสารที่จะรม และก็สัมผัส ต่อระบบประสาทของแมลง ช่วยป้องกันกำจัดอันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยของทางกรมวิชาการเกษตร นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร